แม้ว่าจะมีมติแล้วว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทไปต่อแน่นอน แต่คุณสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกตเนี่ยมีการโพสต์ข้อความแล้วบอกว่า ถ้ามองภาพรวมจริง ๆ แล้วเนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเป็นเพียงแค่ลมผ่านกอไผ่ การยืนแถลงการพร้อมกันของผู้นำพรรครัฐบาล นั้นเป็นเพียงแค่พยายามจะให้เห็นว่าทุกพรรคเนี่ยหนุนนโยบายแจกเงินหมื่น ไม่ใช่เพราะว่ามีมติครม.ที่ผูกพันแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือวันนี้ยังไม่ได้มีมติอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวผูกพันให้ต้องร่วมรับผิดชอบร่วมกัน จะเอาเงินธกสที่บอกว่าไม่กู้ แต่เอาไปแล้วต้องใช้คืนพร้อมดอกเบี้ย พร้อมดอกเบี้ย ยังต้องถามกฤษฎีกาอีก ก็ต้องมาลุ้นว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้ จะขัดวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไร ส่วนเรื่องของซูเปอร์แอปคุณสมชัยก็มองว่าการที่ให้สำนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัลไปเตรียมการ โดยไม่ระบุว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ เอาเงินก้อนนี้มาจากตรงไหนทำเสร็จแล้วถ้าเกิดไม่ได้ใช้จะรับผิดชอบอย่างไรบ้าง มติต่างๆแบบนี้กลายเป็นว่าต้องรอ รอครม.รอการนำเสนอ รอไปนู่นเดือนกันยายนยังไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไร อีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะที่คุณสมชัยเขามองเขาบอกว่า แม้ว่าทางด้านของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยออกมายืนยัน นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและจะไม่เข้ากระเป๋าเจ้าสัว หรือว่าผูกขาดร้านสะดวกซื้อโดยตรง หรือว่าของใครเองก็ตาม คุณสมชัยมองว่านี่เป็นเพียงคำกล่าว เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่น ในความเป็นจริงนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้น นโยบายการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นยังห่างไกลกับความเป็นจริงมาก การกู้ยืมเงินจากธกส.มีมติเมื่อไหร่ก็ไม่แน่ชัด เพราะว่าการที่จะเอาเงินจากธกส.เนี่ยไปสนับสนุนดิจิทัลวอลเล็ตไม่สามารถทำได้ มันผิดกฎหมาย เว้นแต่ว่าคณะกรรมการธกส.นั้นมีมติให้เสียงได้ อันนี้คงจะต้องรอดู วันนี้การแถลงการการพูดคุยหรือว่าการหารือนั้นภาพรวมคุณสมชัยมองว่าเป็นเพียงแค่สิ่งที่ออกมาพูดกล่าวอ้างเท่านั้น แต่นโยบายเนี่ยที่จะเดินหน้ายังไม่เห็นภาพค่ะ
คือสมชัยคุณสมชัยเนี่ยก็ดูจากเมื่อวานนี้ที่เขาแถลงร่วมกัน
ใช่
นะทีนี้เนี่ยอีกคนหนึ่งครับเมื่อวานเราก็นำข้อมูลที่เขาออกมาท้วงติงว่ามันจะไม่กลายเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจแต่มันแค่ลมโชยนั่นก็คือคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลประธานกรรมการด้านวิชาการพรรคพลังประชารัฐในฐานะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังล่าสุดเนี่ยท่านโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก อีกนะฮะเป็นจดหมายเปิดผนึกถึงเลขากฤษฎีกาเรื่องให้ข้อมูลความเห็นเกี่ยวกับการตีความการใช้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.สนับสนุนโครงการดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งทางด้านในส่วนของ คุณธีรชัยเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยนอกจากเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วเนี่ยก็เคยเป็นประธานกรรมการของธกส.ด้วยก็อยากจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพื่อไปพิจารณาหนึ่งเนี่ยบอกว่าพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมาตราเก้าเนี่ยบัญญัติการที่ธกส.เนี่ยจะให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรได้ต้องเพื่อการประกอบอาชีพหรือหรือเพื่อพัฒนาความรู้จึงไม่สามารถตีความเข้าลักษณะของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต ที่เหลือเนี่ยต้องตีความอยู่ที่อนุมาตราเดียวคือมาตราเก้าวงเล็บหนึ่งวงเล็บคอซึ่งระบุว่าสำหรับการพัฒนาความรู้ด้านเกษตรกรรมหรืออาชีพอย่างอื่นเพื่อเพิ่มรายได้หรือพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรหรือครอบครัวเกษตรกรจึงมีผู้ตั้งคำถามว่าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจะเข้าข่ายเป็นการให้การช่วยเหลือสำหรับพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรหรือครอบครัวได้หรือไม่
ค่ะ
มันอยู่ข้อนี้ข้อเดียว
อืม
นะสองเนี่ยบอกว่าเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติธกสเนี่ยนะครับจะต้องเป็นไปเพื่อกรณีเพิ่มผลผลิตรายได้การเกษตรเพื่อการส่งเสริมอาชีพเพื่อการประกอบอาชีพอย่างอื่นเกี่ยวเนื่องในการเกษตรและเกี่ยวข้องกับการผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและการพัฒนาชนบทดังนั้นการให้การช่วยเหลือสำหรับพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ไม่มีผลต่อการเพิ่มผลผลิตหรือว่ารายได้การเกษตรหรือว่าการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรนั้นอยู่นอกเหนือเจตนารมณ์ของกฎหมาย สาม เจตนารมณ์ของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตไม่ใช่เพื่อการเกษตรหรือเพื่อเฉพาะเกษตรกร
อืม
สี่ เงื่อนไขของโครงการทำให้ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของกฎหมายธกสเป็นการเน้นอุปโภคบริโภคโดยซื้อของใช้ประจำวันไม่ใช่สำหรับการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรหรือรายได้การเกษตรหรือส่งเสริมอาชีพหรือเพื่อการประกอบอาชีพห้าเนี่ยบอกว่าแหล่งเงินจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผิดกฎหมายสมควรตักเตือนแก่รัฐบาลเนื่องจากการที่บริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายเนี่ยครับเพื่อให้ได้เงินจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทขออภัย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยไม่ได้นำโครงการเสนอต่อรัฐสภา ในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงไม่เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลไม่ยึดยึดหลักนิติธรรมซึ่งอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราสามวรรคสองและก็ข้อหกบอกว่าข้อทักท้วงจากธนาคารแห่งประเทศไทยเรื่องการเป็นเงินตราซึ่งแม้รัฐบาลระบุแหล่งเงินจากงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็งบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่การที่จะมีงบประมาณรองรับเต็มจำนวนและมีแหล่งที่มาของเงินที่จะเจาะจงชัดเจนในวันเริ่มโครงการตามความเห็นของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องสามารถระบุได้ลงไปถึงแต่ละโครงการที่จะยกเลิกหรือชะลอรายโครงการให้มีจำนวนเงินตามที่ต้องการไม่ใช่เพียงแค่ แค่ระบุจะใช้แหล่งเงินจากงบประมาณรายจ่ายเท่านั้น
เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าคงจะต้องรอดูนะคะว่าการตีความนั้นจะมีการตีความอย่างไรจะมีการส่งไปให้กับกฤษฎีกาอย่างไรบ้างแต่วันนี้ค่ะในงาน Monetary Policy Forum ที่จัดโดยธนาคารแห่งประเทศไทยทางด้านของดรปิติดิษยทัศน์ผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยให้ความเห็นถึงประเด็นเรื่องของการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีการขัดข้องกับภาพรวมในการแจกเงินหรือว่ามาตรการที่จะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าเรื่องของรูปแบบถ้าเป็นไปได้อยากที่จะให้เจาะจงช่วยเฉพาะกลุ่มที่ลำบากให้มันคุ้มค่ากับเม็ดเงินแล้วก็รวมไปถึงประหยัดงบประมาณถ้าเป็นไปได้ตามกรอบมันก็ควรจะเป็นส่วนการดำเนินการที่รัฐบาลเนี่ยจะไปใช้แหล่งเงินจากธกส.
กรณีเรื่องนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินว่าทำได้หรือว่าทำไม่ได้ที่สุดแล้วก็ต้องมีการส่งให้กฤษฎีกาตีความให้ชัดเจนว่าจะสามารถใช้แหล่งเงินตามมาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังได้หรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับบอร์ดคณะกรรมการของธกส.ในการตัดสินใจเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีหน้าที่แค่การกำกับดูแลเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินทั่วไปเท่านั้น
ครับ
และมันก็สอดคล้องกันกับก่อนหน้านี้นะคะที่ทางด้านของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยทำหนังสือถึงสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาเรื่องของกรอบวงเงินเพราะว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทมันเป็นโครงการขนาดใหญ่ต้องใช้เงินจำนวนมากถ้ามันไปต่อไม่ได้ตรงนี้มันจะก่อเรื่องของภาระหนี้สินผูกพันต่อรัฐบาลในอนาคตด้วย
ครับก็คือเขาก็บอกว่ามันอาจจะเกิดภาระหนี้ผูกพันต่อรัฐบาลนั่นก็คือเรื่องของมันจะกระทบต่อเสถียรภาพการคลังของประเทศนะครับซึ่งแน่นอนก่อให้เกิดภาระทางการคลังเนี่ยจำนวนมากในระยะยาวและหากไม่สามารถรักษาเสถียรภาพภาระหนี้ภาครัฐได้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่ประเทศไทยจะถูกปรับลดอัตราความน่าเชื่อเชื่อถือนะครับนอกจากนั้นการเพิ่มวงเงินกู้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนเกือบเต็มกรอบที่กฎหมายกำหนดจะทำให้เหลือวงเงินกู้ได้เพียงราว ห้าพัน ล้านบาทเทียบกับวงเงินคงเหลือเฉลี่ยในปีก่อนๆซึ่งมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทอาจกระทบต่อการจัดสรรงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้งบกลางสำรองจ่ายเนี่ยครับกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นลดลงจนอาจไม่เพียงพอรับกรณีฉุกเฉินภายใต้สถานการณ์โลกความไม่แน่นอนสูงและก็ภาวะภัยธรรมชาติที่มีความรุนแรงนอกจากนั้นก็บอกว่ารัฐบาลควรคำนึงถึงความคุ้มค่าของการนำงบประมาณ ห้าแสนล้านบาทไปใช้ลงทุนแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างและยกระดับศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวเช่นโครงการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์โครงการบุคลากร ในเรื่องของโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปีสำหรับนักเรียนทั่วประเทศนะครับหรือว่าโครงการรถไฟช่วงทางคู่นครปฐมชุมพรนะครับซึ่งสามารถที่จะพัฒนาโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเป็นต้นแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เขาบอกว่า ห้าแสนล้านเนี่ยมันเอาไปพัฒนาเชิงโครงสร้างเนี่ย
อืมได้มากกว่า
ได้ดีกว่านะครับแล้วก็บอกว่าแหล่งเงินสำหรับโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งแสนบาทซึ่งวงเงิน ห้าแสนล้านบาทนั้นนำมาจากงบประมาณรายจ่ายรวมถึงกู้จากธกส.โดยรัฐบาลรับภาระชดเชยค่าใช้จ่ายหรือว่าการสูญเสียรายได้ตามมาตรา ยี่สิบแปด นั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องไม่ขัดแย้งกับการควบคุมระบบเงินตราการให้การช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกรควรมีความชัดเจนทางข้อกฎหมายว่าการดำเนินการดังกล่าวอยู่ภายใต้หน้าที่อำนาจและภายใต้กฎหมายวัตถุประสงค์ของธกส.หรือไม่ก็อย่างเหมือนที่คุณธีรชัยบอกอะ
อืม ค่ะ
ว่าเอ๊ะมันจะไปตีความยังไงว่าเงินนี้เนี่ยไปช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของการได้มาซึ่งผลผลิตทางการเกษตรนะฮะการพัฒนาการเกษตรแล้วก็บอกว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยโดยคุณเศรษฐพุทธนั้นเนี่ยบอกก็คือการบริหารจัดการความเสี่ยงต่อการรั่วไหลหรือทุจริตซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบควรกำหนดกลไกความ
ใช่ ค่ะ
ลดความเสี่ยงต่อการรั่วไหลหรือการทุจริตในขั้นตอนต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม เฉพาะประเด็นที่ปัญหาพึงคาดหมายตั้งแต่เริ่มแรกเช่นแนวทางการตรวจสอบรายได้ทรัพย์สินของผู้เข้าร่วมโครงการ เป็นไปตามคุณสมบัติที่กำหนดหรือไม่การป้องกันการลงทะเบียนเป็นร้านค้าปลอมการกำหนดประเภทและขนาดของร้านค้าเพื่อรองรับเงื่อนไขการใช้จ่ายประเภทสินค้าต้องห้าม
อืมนะส่วนหนังสือนะคะที่ส่งไปให้กับเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะในการที่รับฟังความเห็นหรือว่าต้องการที่อยากจะรู้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยความคิดหรือว่ากรอบความคิดของกฤษฎีกานั้นจะตีความอย่างไรคุณประกรณ์นินประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยบอกว่าสิ่งที่มีการเสนอความเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดต่างๆข้อมูลข้อเท็จจริงข้อเสนอแนะหรือแม้กระทั่งกรอบของหลักการต่างๆนะคะอันนี้ก็มีการพูดคุยหารือกับทางกระทรวงการคลังกรณีที่กระทรวงการคลังเนี่ยมีข้อเสนอเพิ่มเติมหามอบหมายให้สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังแล้วก็ธนาคารธกสดำเนินการในส่วนของแหล่งเงินตรงนี้ทางกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยมองว่าถ้าเป็นการมอบหมายให้ธกสดำเนินโครงการต้องเป็นการดำเนินงานที่อยู่ภายในขอบวัตถุประสงค์และก็อยู่ในอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของธกส ตามพรบธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ก็ต้องไปดูอีกหนึ่งประเด็นเพิ่มเติมก็คือเรื่องของมาตรา ยี่สิบแปด และมาตรา ยี่สิบเจ็ด ของพรบวินัยการเงินการคลังว่าทางกระทรวงการคลังและธกสเนี่ยจะต้องประมาณการสูญเสียรายได้รวมไปถึงประโยชน์ที่จะได้รับเสนอให้กับทางครม.ครม.อนุมัติแล้วก็ต้องมีการจัดทำแผนบริหารจัดการโครงการประมาณรายจ่ายแหล่งเงินที่ใช้ตลอดเวลาที่มีการดำเนินการหลังจากนี้ไปก็ต้องไปดูว่ามันเข้าในข้อกฎหมายหรือว่าอยู่ในกรอบกฎหมายหรือไม่
ครับทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยครับทางด้านคุณชัยวัชรงค์เนี่ยนะก็ออกมาชี้แจงกรณีที่หลายฝ่ายนั้นเนี่ยตั้งคำถามว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ยมันจะไปเอื้อกับเจ้าสัวหรือไม่เอื้อกับทุนใหญ่หรือไม่นะครับซึ่งทางด้านคุณชัยวัชรงค์นั้นเนี่ยก็บอกว่าเรื่องของ การสรุปหลักการโครงการเงื่อนไขนั้นเนี่ยครับที่จะมีผู้ได้รับเนี่ยห้าสิบล้านคนอายุสิบหกปีขึ้นไปมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านมีรายได้ต่อปีไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทและต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนบอกว่าส่วนการใช้จ่ายจะใช้จ่ายในเขตอำเภอตามทะเบียนบ้านและใช้ในร้านค้าปลีกขนาดเล็กโดยรายละเอียดกระทรวงพาณิชย์จะเป็นผู้กำหนดร้านค้าขนาดเล็กหมายถึงร้านใดบ้างประชาชนมือที่หนึ่งมีกรอบการใช้จ่ายเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทภายในหกเดือนเพื่อให้จบโครงการคุณชัยบอกว่าขณะที่ร้านค้ามือที่หนึ่งที่ขายของให้ประชาชนนำดิจิตอลวอลเล็ตไปใช้เนี่ยเป็นร้านค้ากลุ่มร้านค้านั้นเนี่ยหาบเร่แผงลอยก็ได้นะ
อืม
ก็สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นร้านค้าได้แต่เมื่อขายของแล้วได้เงินมาแล้วเนี่ยไม่สามารถนำไปขึ้นเงินได้ โดยจะต้องนำไปใช้ต่อเป็นรอบที่สองซึ่งร้านค้าที่ขายให้ประชาชนมือหนึ่งที่ผ่านมาแล้วต้องนำไปซื้อของต่อที่ใดก็ได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเขตอำเภอ สามารถซื้อข้ามเขตจังหวัดได้และผู้ที่จะขึ้นเงินได้ต้องเป็นดิจิตอลที่ผ่านการใช้รอบสองมาแล้วเป็นขั้นต่ำและร้านค้านั้นๆต้องอยู่ในระบบภาษีของรัฐบาล นะฮะ นั่นขั้นที่สองนะ
ค่ะ
ขั้นแรกเนี่ยร้านอะไรก็ได้แค่ลงทะเบียนได้
อ่า
ขั้นแรกเนี่ยคุณผู้ชมเอาง่ายๆคุณชัยกำลังบอกว่า ผมขายหมูปิ้ง
ก็ลงทะเบียนได้
ผมรับผมลงทะเบียนรับดิจิตอลวอลเล็ตได้แต่ผมเอาไปขึ้นเงินสดไม่ได้นะ
ค่ะ ใช่
ผมต้องเอาดิจิตอลวอลเล็ตเนี้ยของผมที่รับมาเนี่ย ภายในหกเดือนอ่ะ
อืม
มันจะเกิดร้านที่สองประชาชนเขาใช้ในหกเดือนใช่ไหม
ค่ะ
ร้านที่สองเนี่ยผมขายหมูปิ้งแล้วผมรับดิจิตอลวอลเล็ตหกที่นี้ผมจะเอาเงินทุนที่ไหนล่ะ
อืม
ผมต้องรับดิจิตอลไว้หกเดือน
ค่ะ
นะหกเดือนหลังจากนั้นเขามีร้านค้าชุดที่สองชุดที่สองเนี่ยผมไปซื้อหมูเนี่ยเดิมเนี่ยผมซื้อหมูร้านข้างบ้านนี่แหละ
อืม
ตอนนี้ผมไปซื้อข้ามอำเภอได้แล้ว
ใช่แต่ไอ้ตัวดิจิทัลวอลเล็ตนี้นะ
นะ ต้องเอาดิจิตอลวอลเล็ตไปซื้อ
ไปซื้อ
ไปซื้อไปซื้อร้านที่สองเนี่ยร้านนี้เป็นร้านอะไรก็ได้เหมือนกันแต่ต้องอยู่ในระบบภาษี
ค่ะ ใช่
แผงหมูปกติผมซื้อไม่ได้แล้วนะ
ซื้อตลาดไม่ได้
ผมไปซื้อตลาดทั่วไปไม่ได้นะ
อืม
ผมไปซื้อร้าน ร้านขายหมูทั่วไป
ค่ะ
นะในตลาดสดเนี่ย
อืม
ไม่ได้แล้ว
ใช่ เพราะมาอยู่ในระบบฐานภาษี
ไม่อยู่ในระบบฐานภาษีผมต้องไปซื้อร้านนายกนายขอที่เขาเปิดร้านขายหมูเคยเห็นไหมร้านใหญ่ๆแบบนั้นแล้ว
ใช่ ค่ะ
ร้านนั้นอยู่ในระบบภาษีหรือไปซื้อห้างค้าปลีก
อืม
ที่ขายหมู
ค่ะ หรือว่าร้านสะดวกซื้อขนาดเล็ก
อ่าที่ขายหมู
ใช่
ถึงจะทำได้
อืม
นะซึ่งเนี่ยคุณชัยบอกอันเนี้ยเราไม่ได้เอื้อทุนใหญ่เลยนะ เพราะร้านไหนก็เข้าได้
อืม
คุณผู้ชมก็พิจารณาเอาเองแล้วกัน
นะแต่คือคนขายหมูปิ้งอย่างคุณสถาพรเนี่ยเวลาขายหมูปิ้งไปทุกวันทุกวันก็ได้เป็นเงินสดมันง่ายไง
แล้วส่วนใหญ่เนี่ย โอกาสที่คนขายหมูปิ้งทั่วไปธรรมดาเนี่ยนี่ผมยกหมูปิ้งเพราะว่าใกล้ตัว
ใช่ค่ะ
ที่จะไปซื้อเนี่ยในร้านขายค้าปลีกเนี่ยเพื่อมาทำหมูปิ้งมาหมักหมูไปขายเนี่ยน้อย
อืม อืม
ส่วนใหญ่เขาก็จะไปซื้อแผงหมูที่ซื้อกันเป็นประจำนั่นแหละ
ค่ะ
มาหมัก
เออ
เอามาส่งให้
หรือทำงานเราได้เงินเราอยากได้เงินสดอ่ะเอาไปจ่ายหนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าไฟอันนี้ไม่ได้แล้วนะ
ใช่นะฮะ ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ